นั่งเครื่องบินยาวนานที่สุดนะครับ หลายๆคนที่เคยไปจะบอกว่า เป็นไฟบินนรก และนี่ก็เป็นครั้งแรกของ Baby L ในการขึ้นเครื่อง เครื่องเกือบ delay อ่า เครื่องขึ้นแล้ว ดูดนมไว้ หมูจะได้ไม่อื้อครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิกับ Baby L อันนี้เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับของน้องแอล แล้วก็เป็นเที่ยวบินที่ยาวนานมาก ครั้งแรกของแอลเนี่ยก็ถือว่านั่งเครื่องบินนานเนาะ เพราะว่ามันเป็นเที่ยวบินที่นานที่สุดในโลกปะ
อืม
เออใช่ไหมคือเราจะไม่ได้ต่อเครื่องเลย เราจะนั่งยาวเลยนะครับ เป็นครั้งแรกของแอล เดี๋ยวมาดูกันว่าอยู่บนเครื่องเนี่ยแอลจะเป็นยังไง เดือนที่เรากำลังเดินทางไปนะครับ ตอนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ชิ้นอันนี้ไม่เอาใช่ปะ
นะครับ ก็ที่ประเทศไทยเนี่ย
เก็บให้หน่อย
ยังเป็นช่วงสถานการณ์ของโควิดระบาดนะครับ ช่วงที่เราไปนี่ก็มีโควิดระบาดหนักอยู่นะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ พาไปดูว่าช่วงโควิดนะครับ เราเดินทางต้องมีอะไรบ้างนะครับ ต้องทำอะไรบ้างนะครับ
บอกมันอยู่บ้านนั่นอยู่ไหน
มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ในการขึ้นเครื่องนะครับ แล้วก็ไปอเมริกาเนี่ยไปถึงแล้วเราก็ต้องทำยังไงบ้างนะครับ การฉีดวัคซีนนะครับ เราต้องฉีดวัคซีนที่ไหนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
แปดสิบห้านะพี่ไม่ใช่ห้าสิบแปด
นี่ ขอบคุณครับนะฮะก็นะครับก่อนเดินทางเนี่ยเราก็ไปตรวจโควิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เขาใช้ผลตรวจโควิดนะครับ
อาชินผลตรวจอยู่ไหน
ภายใน สี่สิบแปด
อยู่ที่นี่ไงแต่หลงแล้ว
ชั่วโมง นะฮะ อันนี้เรานั่งสายการบินนะครับ สิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ สิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยขอผลตรวจโควิดไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นสายการบินอื่นก็อาจจะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ต้องดูกฎระเบียบของสายการบินมาให้ดีนะนะครับ จะเดินทางเดี๋ยวพลาด มองอะไรอะลูกมองวิวอะครับ อันนี้ของน้องแอลก็ไม่ต้องตรวจนะครับ เพราะว่าอิงผลตรวจจากผู้ปกครองนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูว่าขั้นตอนการขึ้นเครื่องไปอเมริกาของเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง อันนี้มันไม่ล็อกเหรอ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการขึ้นเครื่องนะครับ ในช่วงโควิด สิบเก้า เคาน์เตอร์เปิดหรือยังเนี่ย ฮะ สนามบินโล่งมากนะฮะ คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยโอ้โหสนามบินสุวรรณภูมิคนเยอะมากนะครับ
มันมองสิ
อันนี้เราก็ต้องเผื่อเวลานะครับ จริงๆเรา อ่าขึ้นเครื่องตอนหกโมงสามสิบนะครับ ปกติเราก็จะมาก่อนประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง แต่อันเนี้ยเราเผื่อเวลาเยอะหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ขั้นตอนเขาเนี่ยมันนานแค่ไหนนะครับ ก็เผื่อเวลาไว้ดีกว่าเนาะ เราไปไหน K เหรอ K อยู่ซ้ายมือป่ะ นี่มันระหว่าง J กับ L
แม่ฉันไม่สามารถ มาไหมเอาไหม เอาไหม มาแม่ไหม
อะไร อะไรอ่ะ อันนี้มีขั้นตอนอะไรบ้างในการยื่นเอกสาร เราต้องจดชื่อใช่ไหมจดชื่อ อ่า ผู้โดยสารที่เดินทางไปด้วยทั้งหมดสี่คน แล้วก็ อ่า ที่อยู่ที่นู่น ที่อเมริกา นะ อันนี้ อันนี้ไม่รวม อันนี้สิว <laughs> ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เออ นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ จาก เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราเช็คอินก็จะไม่นานเท่าไหร่นะครับ แต่รอบนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงในการตรวจเอกสารนะครับ
ดูเพื่อนร่วมทริปดูเพื่อนร่วมทริป
เพื่อนร่วมทริปไม่ฮะ อันนี้ inspiration มาจาก Floyd Mayweather
นักมวย นักมวย
ไม่เห็นฟลอยด์มันชอบใส่ไงสร้อยแบบว่าวิบวับเงี้ย นี่ข้อมือครับ อืม
อ๋อ
โอ้ อันนี้เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ พอดีที่เคาน์เตอร์เช็คอินสายพานมันเสีย เราก็เลยต้องลากกระเป๋าไปโหลดตรงอ่าอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ไปนั่งรอที่เลาส์นะครับ ตอนนี้ Baby L เป็นไงบ้าง อมตีน อมตีนตัวเองแล้ว ไหวไหมลูก
เขาไม่เปิดแอร์อะเขา เขาคงไม่เปิดจริงๆหรอก
นี่ปิดหมดเลยนะ อันนี้จะเป็นร้านดิวตี้ฟรี อันนี้จะเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นร้านขายพวกของแห้งอ่ะ เป็นขนมเอาขึ้นไปกินบนเครื่องได้ นี่ นี่ก็จะเป็นแบรนด์ต่างๆ นี่ขายพวกอ่า gadget อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ปิดหมดเลย บรรยากาศเงียบเหงามาก คือเกือบสองปีอ่ะไม่ได้เข้ามาโซนนี้เลย เพราะไม่ได้บินไปต่างประเทศนะครับ ไม่คุ้นตานะ บอกบรรยากาศไม่คุ้นตาเลย ร้านอาหารก็ปิดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเล้าการบินไทยนะครับ บรรยากาศการนั่งเล้าเนี่ย คือจะแปลกตามาก เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ไม่ไม่ใช่อะไร อันนี้น้องแอล <laughs> ต้องคลุมผ้าดำกันแสง เพราะว่าถึงเวลานอนเขาละนะครับ ข้าวก็เป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ บรรยากาศเหงา เหงามากอ่ะ คือไม่เคยมาสนามบิน ไม่เคยบินไปต่างประเทศแล้วรู้สึกเหงาอะไรเหงาแบบ เหงามากไม่มีคนเลย ข้าวกล่อง ร้อนร้อนนะครับ คือถ้าไม่มีเราเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไร เพราะว่าร้านอาหารข้างนอกปิดหมดเลย ไม่มีร้านไหนเปิด นี่เป็นข้าวผัดกะเพรา กินก่อน เดี๋ยวไปอยู่อเมริกาจะไม่มีข้าวผัดกะเพราให้กิน อืม อร่อยนะ อร่อยเลยอะ เห็นไหม สวัสดีครับ อยู่บนเครื่องแล้ว Baby L เป็นไงบ้าง นี่เป็นครั้งแรกนะครับของ L ที่ขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ เป็นการอย่างที่บอกว่า นั่งเครื่องบินยาวนานที่สุดนะครับ หลายๆคนที่เคยไปจะบอกว่า เป็นไฟบินนรก เพราะว่าใช้เวลาหลายชั่วโมงมากแล้วก็เป็นครั้งแรกของเราด้วย นะครับ ผมก็ไม่เคยนั่งเครื่องบินนานขนาดนี้มาก่อนนะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของ Baby L ในการขึ้นเครื่อง มาดูว่า จะเป็นยังไง แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องไปต่อเครื่องอยู่แล้วนะ นะครับ มีสายเข้าด้วย เดี๋ยวเราต้องไปต่อเครื่องอยู่แล้วนะนะครับ เดี๋ยวไปต่อเครื่องที่สิงคโปร์นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรานั่งจากกรุงเทพไปสิงคโปร์ก่อน แล้วก็ ไปต่อเครื่องสิงคโปร์แล้วบินยาวเลยถึง เจ เอฟ เค นะครับที่นิวยอร์ก โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ Baby L เป็นกำลังใจให้ Baby L ด้วยนะครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ผมและ Baby L นะครับ เครื่องขึ้นแล้ว ดูดนมไว้ หูจะได้ไม่อื้อครับ ผิดคาดอ่ะ นิ่งมาก ตอนแรกคิดว่าเครื่องขึ้นอ่ะ จะร้องเพราะว่าเด็กเขาเคลียร์หูไม่ได้ใช่ไหมหูอื้อ อันนี้ให้ดูดนมนิ่งครับ ผิดคาดครับผม เซอร์ไพรส์ <laughs> ดูลูก้า ปกติอยู่บ้านจะไม่ให้ดูทีวีนะ แต่อันนี้ก็พิเศษนิดนึง ผิดคาดมาก บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มาก ตอนแรก คิดว่าจะร้อง
อืมมีอะไรมาดับกลิ่นไหมเนี่ย
โหวกเวกโวยวายแต่ไม่เลยหัวล้อล่าเลย
แม่มึน
<laughs> กระต่ายเหม็นมากอ่ะ
เหม็นจริงๆแต่
อืม
คืออยู่บ้านก็กลิ่น หรือมันไปอยู่ในกระเป๋า
นั่นน่ะดิ
ไม่รู้น่าจะอยู่ในกระเป๋า
นี่กระต่ายกระต่ายหนูเหม็นขนาดนี้เหรอครับ ฮะ กระต่ายหนูมันเหม็นขนาดนี้เลยเหรอ
งั้นอย่าอย่าเอาไว้ในกระอย่าเอาไว้ข้างในเลย
ฮะ
เอาไว้ในรถเข็นอย่าถือไปดีกว่า
ตอนนี้เรากำลังนั่งไปที่
ต้องได้ซักสักวันแหละ
สิงคโปร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อเครื่องที่นั่นต่อ ก็บินยาวเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน Baby L Baby L แต่ไม่ร้องนะเมื่อกี้นี้เครื่องขึ้นไม่ร้อง ดูดนม สบายใจเฉิบดูลูก้า ไหนไปไหนไปไหน
ปิกาบู
โอ้ทำไมซนจังเลยเราอะ
ปิกาบู
ปิกาบูวะปิกาบูวะปิกาบูวะ ปิกาบู
ปิกาบู ของสายพานไหน
ตอนนี้เรามา ต่อเครื่องมาเปลี่ยนเครื่องที่ชังกีนะครับ อยู่ในสนามบินที่สิงคโปร์ แต่เขาไม่ให้ออกไปไหนนะ เขาก็จะให้มาอยู่ในห้อง เหมือนเป็นห้องเฉพาะอะ คือเราจะออกไปไหนไม่ได้นะครับ ปกติแล้วเรามาเปลี่ยนเครื่องเราจะไปซื้อของไปดิวตี้ฟรีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ออกไปไหนไม่ได้ก็ ต้องนั่งรอนะครับ ออกไปได้แค่เข้าห้องน้ำ แต่เขาก็มีพวกอาหารอะไรบริการนะ ก็มี เมนูให้เลือกนะครับตอนนี้
จูนสายโจ๊กแล้วอ่ะ
Baby L หลับ นะครับ
หลับไหมจูนสายไหม ไม่หลับปล่อยมันปล่อยมันอย่าไปยุ่งมัน
หลับไหม หลับไหม อันนี้ต้องคลุมผ้าดำเอาไว้ นะครับ
อ๋อ
เราไปเป็นของจริงนะฮะ เมื่อกี้นี้ถือว่าเป็นการ test ระบบ test ระบบของเด็ก แล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นรู้ไหม อีตัวนี้ ทำโทรศัพท์ตกไปหลังเบาะ เครื่องเกือบ delay อ่า พวก cabin พวกลูกเรือพวกอะไรต่างๆเนี่ย เขาอะติดต่อช่าง ที่นี่ที่สนามบินฉางกีให้เตรียมรื้อเบาะ เพื่อที่จะหาโทรศัพท์ให้กับมัน แล้วทั้งลำเกือบ delay เพราะมัน
ปรากฏว่าคนที่มาดูอ่ะ คือคนที่อยู่ในสายการบินใน flight เดียวกันกับเรา
ให้มันงีบสักหน่อยมันยังไม่ได้งีบ
เขาคงด่า
เพราะเขาจำเอ็มได้
เขาคงด่า เออ เขาคงด่า เกือบไปแล้วอะดีนะที่หาเจออะ เออ
เข็นเข็นนอนหน่อยแล้วกัน เอ็งทำอะไรอ่ะ
เด็กไม่ยอมนอน
Good evening, ladies and gentlemen. We would like to have passengers joining S Q twenty-four bound for New York.
เอาละฮะ เที่ยวบินนรกของเรา กำลังเริ่มขึ้นแล้ว
อย่าดิ อย่าพูดอย่างนั้นดิพ่อ
เที่ยวบินอันยาวนานที่สุดในโลกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ นั่งเครื่องจาก สิงคโปร์นะครับ ไปที่ เจ เอฟ เค เนาะ เบบี้ L Baby L สบายดีไหม พร้อมไหมครับ Are you ready?
เมื่อกี้นี้นะครับบอกเลยว่าแค่น้ำจิ้มอันนี้ของจริงนะครับ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้ว คราวนี้ถึงเวลานอนของเราด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยน้องแอลจะต้องนอนประมาณเจ็ดอ่าก็คือทุ่มครึ่งทุ่มเนี่ยประมาณนี้นะครับ จะใช่เวลานอนเขา แต่เนี้ยคือ เอาเวลาไทยมันก็เที่ยงคืนแล้ว
โอ้
<laughs> ทำอะไรลูกเล่นแว่นเหรอ เอางั้นเลยเหรอ นี่คือจะหักแว่นพ่อให้ได้เลยใช่ไหม ไม่ได้นะลูก นะครับ
เขาคง
ตอนนี้ก็คือเวลาไทยมันจะมันเที่ยงคืนละนะครับ คือเรามาต่อเครื่องที่สิงคโปร์นะครับ ออกจากกรุงเทพมา
รู้เลย
ออกจากกรุงเทพมาหกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งอะประมาณนี้นะครับ ออกมานะครับ มารอที่สิงคโปร์ครับ เปลี่ยนเครื่องแล้วก็กำลังออกจากสิงคโปร์ไปนิวยอร์ก อันนี้ก็จะใช้เวลา หลายชั่วโมงมากนะครับ ในการนั่งเครื่อง นี่ก็เริ่มงอแงแล้วนะครับ แต่จริงๆเขาก็ จะถึงเวลานอนเขาแล้วนะ ไม่ใช่จะถึงหรอก คือมันถึงเวลานอนเขาแล้วแหละ โอ้โห เอาอย่างนั้นเลยเหรอลูก โอ้โห มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เปิดแมสพ่อสิครับ
เอาต้องรัดเข็มขัดแล้ว
อ่ะ มา เดี๋ยวเรามารัดเข็มขัดกันก่อนดีกว่า เมื่อคืน Baby L โดนกวนทั้งคืน เพราะว่า สัญญารัดเข็มขัดนะครับ คือเขามีที่นอนของเขานะครับ แล้วก็พอถึงช่วงสัญญารัดเข็มขัดเนี่ย ก็จะต้องอุ้มนะครับ อุ้มมารัดเข็มขัดไว้ ก็เลยนอนไม่ดีเท่าไหร่ วันนี้น่าจะงอแง กินอะไรไหม อืม อะไรเนี่ย แครนเบอรี่ นะครับ ตอนนี้ก็ เช้าที่ไทยแหละนะครับ เก้าโมงไทย นี่อะไร อันนี้โปรตีนบาร์ลูก
นอนรอบนี้อยากนอนฟรีเลยนะเนี่ย
ล่วงครับ อาหารเช้านะครับ อาหารเช้าไหม ต้องเช้าดิ การนั่งเครื่องนานๆก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อนะครับ น่าเบื่อแต่ก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นการฝึกจิตใจ
เฮ้ยสรุปว่าได้เปลี่ยนหรือยัง เอ้าโอ้ยถึงว่ามันงอแงมันไม่ได้เป็นเพิด
เราเปลี่ยนเพิร์ดแล้ว
อือ
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวพาไปเปลี่ยนแป๊บหนึ่งมา เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนเลย เดี๋ยวพาเบบี้แอลไปเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อน เปลี่ยนแพมเพิร์สกัน โอเค อ่ะเดี๋ยวนอนนะครับ เบบี้แอลนอน อย่างนี้นะครับ มาเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ อืมโอเค อ่ะอ่ะอะไรโอ้ก็เต็ม โอ้ โอ้ มือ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  มือมือ มือลูกอ่ะ ไม่เล่นทิชชู่ครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เที่ยงคืนยี่สิบเจ็ดนาทีนิวยอร์กนะครับ เดี๋ยวเราจะถึงนิวยอร์กตอนประมาณหกโมงสี่สิบห้าก็เหลือประมาณเจ็ดโมงอะแหละนะครับ ก็ราวๆนั้น เออ ก็เดี๋ยววันนี้เราถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปกินนะครับ พาไปกินเลย เราจะพาไปกินอะไร เดี๋ยวต้องรอติดตามชมให้ดีนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เราจะพาไปดูขั้นตอนการฉีดวัคซีนนะครับ ที่อเมริกาว่าเราจะต้องทำยังไงกันบ้าง จริงๆมันมีขั้นตอนอยู่นะนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ ที่คนอื่นๆเข้ามารอบที่แล้วนะครับ จะไม่เหมือนกันเลย รอบนี้แตกต่างนะครับ บอกใบ้ให้ก็ได้ว่าเราจะต้องจองมาก่อนนะครับ จองมาก่อนนะฮะ แล้วก็ฉีดง่ายมากนะครับ ไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลอะไร แต่เดี๋ยวรอติดตามชมกันให้ดีนะครับผม เจ้าแอล เตรียมตัวลงจากเครื่องแล้ว ใกล้จะถึงนิวยอร์กแล้วนะครับ ว่ายังไงครับ
เริ่มเก็บของได้ไหม
เฮ้ยพี่แอลพร้อมลงไหมพร้อมไหม โอเค go to show
หนาวอะลูก
อุ้มมันแบบนั้นมันเก็บเจ็บปิกาจูมันนะ
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน จริงเหรอทำไมมันเจ็บปิกาจูมันอะ
เอ้า ผู้ชายมันก็ต้องเจ็บ
จริงเหรอ โอเค เออเออ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปโรงแรมกันก่อนนะครับ เบบี้แอลบอกว่าสบายมากเลยครับ การขึ้นเครื่องที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของผม จริงๆก็ในชีวิตทุกคนนะสายการบิน Morning morning
ข้ามเกาะกลาง
morning ขวัญใจนะ แอล